ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง Waranon:Channel นะครับ ก็วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับ Google AdSense นะครับ ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ เกี่ยวกับการทำ YouTube Google AdSense นะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ ก็เราทำ YouTube ใช่ไหมครับ ช่อง YouTube ของเราเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ เราต้องรอเงินถึง 10 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็จะส่งรหัสพินมาให้เรานะครับ แล้วเราก็กรอกรหัสพินนะครับ ส่วนตัวนะครับ ผมที่ไปดูจากข้อมูลหรือว่าชาว YouTube ทั้งหลายที่เขาได้ทำคลิปอธิบายไว้นะครับ ก็บอกว่า 10 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ ก็จะส่งรหัสพินมาให้ แต่ของผมนะครับ ยอดเงินตรงนี้นะครับ ได้แค่ 9 ดอลลาร์นะครับ ก็ส่งรหัสพินมาให้แล้วนะครับ ก็มันจะขึ้นใน Google AdSense ของเรานะครับ ว่าเขาจัดเตรียมรหัสพินแล้วส่งมาให้เรานะครับ ประมาณ 3-4 สัปดาห์นะครับ ของผมได้ 3 สัปดาห์นะครับ ก็ยืนยันไปนะครับ พอเรายืนยันรหัสพินเสร็จแล้วนะครับ ปัญหาที่ผมเจอนะครับ คือ เดี๋ยวเรามาตรงนี้นะครับ ปัญหาที่ผมเจอนะครับ ก็มันของผมมันจะไม่ขึ้นให้อะไรเลยนะ มันขึ้นแค่การตั้งค่าอย่างเดียวนะครับ มันไม่ขึ้นช่องทางการรับเงินของคุณนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ คือผมคิดว่าต้องทำยังไงดีนะครับ ประสบปัญหามากเลยนะครับ คือไปดูจากข้อมูลช่อง YouTube ต่างๆ ก็ของคนอื่นก็คือมันพอเขายืนยัน Google AdSense เสร็จแล้วใช่ไหมครับ มันก็ขึ้นให้เพิ่มช่องทางการรับเงินตรงนี้เลยนะครับ ก็แต่ของผมมันไม่มีนะครับ มันมีแค่ตั้งค่าแล้วก็ชื่อผู้ใช้1รายนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันตรงนี้มันจะไม่มีเลยนะครับ แต่ไม่รู้จะทำยังไงดีครับ ก็ต้องรออย่างเดียวนะครับ แต่ผมสรุปได้ว่านะครับ เมื่อเดือนที่แล้วของผมนะครับ ผมยืนยัน Google AdSense ไปเสร็จแล้วนะครับ มันจะไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับ คือเงิน YouTube นะครับ มันตัดรอบนะครับ มันจะโอนเงินเข้าบัญชี Google AdSense ของเรานะครับ ก็วันนี้ก็วันที่ 9 ของเดือนนะครับ มิถุนายนนะครับ มันจะขึ้นให้เราเองอัตโนมัติเลยนะครับ สมมติว่าของผมเมื่อเดือนที่แล้วพฤษภาใช่ไหมครับ มันยังไม่ขึ้นช่องทางการรับเงินให้ของเรานะครับ แล้วสมมติว่ายอดเงิน YouTube มันตัด มันตัดโอนเงินให้เรานะครับ มันจะขึ้นช่องทางการรับเงินของเราให้อัตโนมัตินะครับ เนี่ย ผมประสบปัญหาคือไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ต้องรออย่างเดียวนะครับ ให้ YouTube มันเพิ่มตรงนี้ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า วิธีการเพิ่มต้องทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกเราก็กดเพิ่มไปเลยนะครับ บัญชีธนาคารของเรานะครับ เราจะผูกบัญชีธนาคารอะไรก็ได้นะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ อันนี้รายละเอียด นะครับ อันดับแรกนะครับ คือเราต้องใส่ชื่อธนาคารนะครับ ชื่อรหัสผู้รับเงิน ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่บังคับ อันนี้ชื่อธนาคารเราต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็สพิมพ์ไปเลยนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อของตัวเราเองนะครับ ชื่อธนาคารนะครับ ชื่อธนาคาร เรา search Google เลยนะครับ สมมติว่าอันนี้ผมสมมตินะครับ ผมจะใส่ธนาคารออมสินนะครับ เราก็ไป search มาพิมพ์ไปเลยนะครับ ชื่อธนาคารออมสินภาษาอังกฤษนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ SWLF อันนี้มันเป็นชื่อโค้ดตัวย่อของธนาคารนั้นๆนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ โค้ดตัวย่อใน Google มีหมดนะครับ ของธนาคารออมสินก็จะเป็น มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็ใส่เลขบัญชีของเรานะครับ อันนี้เราตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดบันทึกไปเลยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆเลยนะครับ คือปัญหานะครับ คือ เรา Google AdSense ของเรานะครับ เหมือนอันนี้ปัญหาส่วนตัวของผมนะครับ ก็คือตอนที่ผมทำ YouTube ใหม่ๆนะครับ ผม เปิดสร้างช่อง YouTube ของผมยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ แล้วก็ผมก็ไปสมัคร Google AdSense ก่อนนะครับ ก็ มันจะเกิดปัญหานี้ขึ้นมานะครับ คือ Google AdSense กับ YouTube ไม่ได้เชื่อมกันนะครับ ก็น่าจะเกิดปัญหานี้ขึ้นมานะครับ ที่ประสบปัญหาไม่มีช่องทางการรับเงินของคุณนะครับ เพราะว่าสมัคร Google AdSense ไว้ก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ